สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TOEY PICHAYA นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิว iPad mini หก ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัว iPad mini หก ตัวนี้ออกมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ โดยรายละเอียด detail ลึกๆ ก็ขออาจจะไม่พูดถึงนะคะ พูดถึงในส่วนที่ตัวเองรู้แล้วก็หลังจากที่ตัวเองใช้แล้วก็สิ่งที่ดึงดูดเราได้นะคะโดยจากประสบการณ์ของเต้ยนะคะ เคยใช้ iPad มาทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะคะ นั่นคือ iPad Gen เจ็ด นะคะ แล้วก็ iPad Air สี่ นั่นเอง ซึ่งจากที่ใช้มาแล้วไลฟ์สไตล์บอกเลยว่า เอ่อ พอเราตอนแรกที่มันออกมาเราก็รู้สึกว่าเออเราอยากอยากมีเนาะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบจดงานชอบเขียนงานอะไรประมาณนี้ แต่ด้วยไลฟ์สไตล์ที่ <laughs> พอวัยมันโตขึ้นมากๆอะค่ะ เรารู้สึกว่า มันค่อนข้างพกพาที่จะลำบากมากๆเลยนะคะ เราก็เลยมองอะไรที่มันเล็กลง ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้คิดที่จะซื้อ iPad เลยนะคะ จดทุกอย่างใส่ MacBook แล้วก็ใส่ใน iPhone แล้วก็ใส่สมุด ก็คือปกติจะพกแต่สมุด แบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังพกอยู่นะคะ <laughs> ขนาดซื้อ iPad แล้วเราก็ยังพกอยู่ เพราะว่าสิ่งที่ได้ต้องการจะสื่อนะคะ ก็คือเราต้องดูไลฟ์สไตล์ของเราก่อนเนาะ หลายคนอาจจะหาข้อมูลเปรียบเทียบระหว่าง Air กับ mini เพราะว่าก่อนที่ได้จะซื้อเต้ยก็รู้สึกว่า คุณสมบัติและราคาเนี่ยมันซื้อ Air ห้า คุ้มกว่า หรือว่า Air สี่ ก็ยังคุ้มกว่าอยู่ดีนะคะ เพราะว่าจอที่ใหญ่กว่าและสเปค Air ห้า ที่มันแรงกว่าด้วยกับราคาที่เพิ่มอีกแค่นิดนึง แต่ด้วยความที่พอเราต้องมองไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นหลักนะ บางคนอาจจะซื้อเพราะความคุ้มค่า ซึ่งก่อนหน้านี้เต้ยซื้อทุกอย่างอะเพราะความคุ้มค่าใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น Gen เจ็ด หรือว่า iPad Air สี่ ปรากฏว่ามันไม่จบไงทุกคนมันต้องใช้ปากกา และพอเราซื้อปากกามาด้วยความที่เราไม่ใช่สายวาดรูปนะคะ และเราก็ไม่ค่อยได้จด ก็คือเหมือน ความถนัดเต้ยชอบเขียนปากกาแบบใส่สมุดมากกว่า ก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเราจากประสบการณ์ที่เราใช้มาทั้งสองรุ่นนะคะ เราก็เลยมองมาเป็นตัวมินินะคะ ซึ่งตัวมินิตัวนี้เนี่ยมันก็หน้าตาค่อนข้างที่จะน่ารักอยู่แล้วนะคะทุกคน และด้วยสิ่งที่มันดึงดูดเราก็คือราคานะคะ ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้ราคาที่เต้ยตำมานะคะ เต้ยตำมาในราคาเพียง หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท หลายคนอาจจะมองว่าสูงนะคะ แต่ว่า <laughs> มันถูกได้แค่นี้จริงๆนะคะทุกคน ซึ่งสีที่เต้ยซื้อมานะคะ ก็เป็นสีนี้เลยนะคะ สี Starlight นะคะ จะบอกว่าเป็นสีที่หายากเหมือนกันนะ เต้ยเดินประมาณแบบหลายช็อปหลายศูนย์มากๆเลยนะคะ แม้กระทั่ง iStudio ก็ไม่มีนะคะ ด้วยความที่เราอะงบน้อย เรามีสเปคเลยว่าเราต้องการ หกสิบสี่ จิกนะคะ แล้วก็ เอ่อ ราคาไม่เกิน สองหมื่น แล้วก็ต้องเป็นสีนี้เท่านั้น <laughs> ก็คือเดินหาตอนแรกคือหาลำบากมาก สุดท้ายก็ไปโดนที่ Banana นะคะ ในราคานี้ด้วย ซึ่งแต่ละช็อปราคาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจอยู่นะคะ แนะนำว่า ให้ไปถามแต่ละช็อปเลย หรือว่าถ้าใครสะดวกสั่งออนไลน์ก็สามารถสั่งได้เลยนะ แต่แอบกระซิบก่อนนะคะว่าตอนที่เต้ยหานี่มันหายากนะ แม้กระทั่งในออนไลน์ก็หายากสำหรับเจ้าตัวมินิ พอไปถามที่ศูนย์ช็อปแต่ละที่นะคะ เขาก็จะบอกว่าไม่ค่อยเอามาแล้วนู่นนี่นั่น แต่ด้วยความที่เราคิดว่ามันตรงกับไลฟ์สไตล์เรา เราก็ไม่รู้นะว่าปีนี้สิ้นปีเนี่ย Apple จะออกมินิมาอีกหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็รู้สึกว่าเราพอใจกับราคานี้กับเจ้าตัวนี้แล้วนะ หลังจากที่เราได้ใช้มาประมาณ หนึ่งวัน หนึ่งคืนนะคะ ก็คือซื้อมาเมื่อวานใช่ไหมวันนี้เราก็เลยตั้งใจที่จะมาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนฟังนะคะว่ามันดียังไงและมันเหมาะกับเรายังไงในเมื่อเราไม่ใช่สายวาดรูปนะคะ คือเอาจริงๆอ่ะเจ้าตัว iPad mini เนี่ยมันก็เหมือนกับ iPhone นะคะ ผสมกับ iPad ธรรมดา ก็กลายเป็น iPad mini ซึ่งขนาดแหละทุกคนข้อดีของมันขนาดที่มันเล็กและพกพาง่าย ด้วยความที่เราตัวเล็กมือเล็กมากนะคะ เราก็แบบแต่ว่าเราสายตาไม่ค่อยดีนะคะ <laughs> คือเต้ยแบบสายตาสั้นหนักมาก แล้วโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ก็ดันเป็น iPhone สิบสาม mini ใช่ไหม มันก็ค่อนข้างเล็กมากในการเสพสื่อหรือว่าคอนเทนต์ด้วยสายงานนะคะ สายอาชีพของเต้ยจะเป็นสาย marketing นะคะ เป็น digital marketing แล้วก็มีการเสพคอนเทนต์ เสพสื่อโซเชียลตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเราต้องนำสื่อเหล่านั้นมาคิดคอนเทนต์ของเราใช่ไหมคะทำให้เจ้าตัว iPhone สิบสาม mini เนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากมากๆกับเรานะคะ มันจอเล็กทำให้เราแบบไม่ค่อยเพลินแล้วก็ปวดตานะคะ และที่สำคัญนะคะ กิจกรรมยามว่างของเราก็คือการเล่นเกมนั่นเองสำหรับใครที่กำลังลังเลว่าจะเอา Air หรือว่า mini ถ้าเล่นเกมเนี่ยแนะนำเป็นมินินะคะ แต่จริงๆ Air มันก็เล่นเกมได้ไหม มันก็เล่นเกมได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าอยู่ที่เกมว่าเกมที่คุณเล่นนั้นเป็นเกมประเภทไหนเนาะ แนวเกมที่เต้ยเล่นนะคะ ก็จะเป็นเกม Rov เป็นหลักนะคะ แล้วก็เกม Cookie Run เกมทั่วๆไปนะ แต่ว่าหลักๆจะเป็น Rov ซึ่งมันเป็นเกมที่ต้องจับแบบนี้ทุกคน ถ้าเป็น iPad Air มันก็จะหนักมากๆ ก็คือเล่นได้ไม่กี่เกมก็คือปวดแขนแล้วนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยลองเล่นแล้ว <laughs> ก็เลยต้องตั้งที่โต๊ะเล่น ซึ่งมันก็ไม่ถนัดนะคะ ก็คือแพ้ตลอดเลย เราก็เลยคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยเหมาะกับเราในเรื่องของการเสพสื่อคอนเทนต์ แล้วก็การเล่นเกมนะคะ และที่สำคัญมันพกพาง่ายจริงๆทุกคน มันสามารถถือมือเดียวได้อย่างเงี้ย เวลาเราไปเดินห้างหรือว่าเราไปเดินหรือไปคาเฟ่หรือว่าไปร้านกาแฟทำงานนอกสถานที่คือมันโอเคเลยกับการที่เรานั่งดูสื่อโซเชียลตรงเนี้ย และอีกมือนึงเราก็นั่งจด ปกติเวลาเต้ยทำคอนเทนต์หรือว่าทำงานนะคะ เต้ยก็จะต้องใช้สื่อในการอ่านผ่าน iPad หรือว่าผ่าน MacBook หรือว่าผ่าน iPhone นั่นเองนะคะ ซึ่งอ่านผ่าน iPhone ลำบากมาก พอจะเปิด MacBook บางทีมันก็ไม่สะดวกนะคะ เพราะ iPad mini ตอบโจทย์สำหรับสายคอนเทนต์แบบเรามากๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นสีที่เราตามมาสีน่ารักมากเลย ของจริงคือสวยมากเลยนะทุกคน ซึ่งในเรื่องของสเปคและความแรงนะคะ เต้ยรู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลยกับการถ่ายฟีดหรือว่าการดูโซเชียลต่างๆสำหรับเต้ย การพกพาง่ายสะดวกมากๆ การเล่นเกมคือเมื่อวานลอง test เล่นไปประมาณ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เกมก็คือไม่เมื่อยมือเลยนะคะ ใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะคะว่าจะเอาเป็น Air หรือว่าจะเป็นมินิข้อแรกที่เราอยากให้ทุกคนแบบไปคำนึงเลยนะ ก็คือจะเป็นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ มันเป็นเรื่องที่ที่ใครก็ไม่สามารถบอกเราได้ว่าอันไหนคุ้มไม่คุ้ม บางคนอาจจะบอกว่าอุ้ยมันไม่คุ้มหรอก iPad mini อีกนิดนึง Air คุ้มกว่า ใช่ค่ะ ถ้าเรามองในเรื่องของคุณสมบัติใช่ แต่ถ้าเราซื้อมาแล้วเราไม่ได้ใช้นะคะ เรียกว่าไม่คุ้ม ต่อให้มันมีฟังก์ชันแบบมากมาย full option ก็ตาม แต่เราไม่ได้ใช้ฟังก์ชันเหล่านั้นครบทั้งหมดก็เรียกว่าไม่คุ้มนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยอยากให้ทุกคนน่ะ นอกจากความคุ้มค่าของมันแล้ว อยากให้ทุกคนมองที่ไลฟ์สไตล์ของเราเป็นหลัก ถ้าใช้สื่อการเรียนการสอนหรือว่าใช้ในการเขียนการจดก็จะแนะนำเป็น Air อยู่แล้ว เพราะว่า Air หน้าจอมันใหญ่กว่าเนาะ ส่วนมินิมันเหมือนเอาไว้เสพมากกว่านะคะ เสพคอนเทนต์ แล้วก็จดงานนิดๆหน่อยๆพกพาสะดวก ประมาณนี้ ซึ่งโดยส่วนตัวก็ปลื้มมากและก็ชอบมากๆเลยนะคะกับ iPad mini ใช้มาหนึ่งวันนะคะ ก็เลยยังไม่เห็นข้อเสียแต่อย่างใด แต่จากการอ่านรีวิวเรื่องข้อเสียเรื่องการอ่าน เห็นเขาบอกว่ามันมีเรื่องปัญหาเรื่องตัวอักษรใช่ไหมคะ โดยส่วนตัวแล้วเต้ยก็ไม่ได้อ่านแบบหนังสือเยอะมากนะ ก็เลยไม่ได้มีผลอะไรในเรื่องของการอ่านสักเท่าไหร่ ส่วนมากจะเสพสื่อโซเชียลแล้วก็เป็นการคิดคอนเทนต์ต่อไปมากกว่านะคะ แล้วก็ใช้ตัดรูปตัดต่อ Canva ตัดต่อคลิปโดย CapCut อะไรประมาณนี้ก็โอเค ลื่นลื่นไหลไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะคะสำหรับเจ้าตัว iPad mini สำหรับคลิปนี้เรามารีวิวให้ทุกคนฟังนะคะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจในการซื้อ iPad mini ในปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ใครที่สนใจต้องรีบไปหาซื้อนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท ไม่น่าจะมีตลอดนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันก็เป็นรุ่นเก่าแล้วเนาะ แต่เราก็ก็ไม่รู้อะไรเลยในเรื่องของอนาคตนะคะ อันนี้คือราคาปัจจุบันที่เต้ยซื้อมาเมื่อวานที่ Banana นะคะ น่าจะราคาเท่ากันทั่วประเทศนะคะ สำหรับช็อปอื่นราคาไม่เท่ากันย้ำนะคะว่าราคาไม่เท่ากัน ส่วนในเว็บหายากมากเหมือนกัน ส่วนมากจะเป็น Air นะคะ ที่แบบลดราคาแล้วก็ขายอยู่นะตอนนี้ ซึ่ง iPad รุ่นอื่นลดราคาไหม จากที่ไปดูมาลดราคาทุกรุ่นนะคะ แต่ราคาที่ได้ไม่ได้ถามนะคะ เพราะว่าไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะไปซื้อกลัวถามแล้วมันจะแบบเปรียบเทียบเยอะเกินไป เราก็เลยตั้งใจไปดูแค่มินิเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจจริงๆ แนะนำให้ไปถามที่ช็อปนะ เพราะว่าออนไลน์ไม่ได้ถูกเสมอไปนะคะ ที่ช็อปถูกกว่าออนไลน์ก็มีเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวให้ทุกคนดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เต้ยกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย